สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึง 5 ทฤษฎีเกี่ยวกับจุดจบของจักรวาล โดยทฤษฎีที่ 1 นะครับก็คือ Big Freeze Big Freeze นะครับคือการที่จักรวาลนะครับมีการขยายตัวและเย็นลงอย่างต่อเนื่องจนอุณหภูมิของจักรวาลนะครับเข้าใกล้ศูนย์สัมบูรณ์ หรือว่าลบ 273.15 องศาเซลเซียส ในจักรวาลเช่นนี้นะครับ ดาวฤกษ์ต่างๆจะเกิดและขึ้นและดับสลายไปซ้ำๆ จนก๊าซที่เป็นทรัพยากรที่จำเป็นต่อการสร้างดาวฤกษ์นั้นหมดลง เมื่อดาวฤกษ์ไร้เชื้อเพลิง ท้ายที่สุดแสงสว่างก็จะดับลงอย่างช้าๆ และในที่สุดหลุมดำก็จะครอบครองจักรวาล แต่อย่างไรนะครับ เมื่อเวลาผ่านไปหลุมดำเองก็ดับสลายไปเช่นกัน ทฤษฎีที่ 2 นะครับ เรียกว่า Big Rip ทฤษฎีนะครับสันนิษฐานว่ามีพลังงานมืดแฝงอยู่ในจักรวาล ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นพลังงานจลน์เชิงลบมหาศาล ที่มีอัตราเร่งสูงกว่าค่าคงที่ของจักรวาลที่เคยคาดเอาไว้ พลังงานลบเหล่านี้นะครับ จะฉีกจักรวาลออกเป็นชิ้นๆอย่างกระทันหัน ต่อมานะครับ ทฤษฎีที่ 3 ก็คือ Big Crunch ซึ่งเป็นขั้วตรงข้ามของ Big Bang นะครับ เมื่อจักรวาลนะครับมีการขยายตัวจนมีสสารมากกว่าระดับที่จำเป็น แรงดึงดูดโน้มถ่วงระหว่างกาแล็กซี่นะครับ จะทำให้จักรวาลนั้นขยายตัวช้าลง แล้วก็จะตกเข้าหากันเองกลายเป็น Big Crunch มีการสันนิษฐานว่าในแต่ละจุดจบของจักรวาลก็คือ Big Crunch จะนำไปสู่การเกิดเป็นจักรวาลใหม่ก็คือ Big Bang ต่อมานะครับทฤษฎีที่ 4 ก็คือ Big Bound เป็นสมมติฐานที่ว่าจะเกิด Big Bang และ Big Crunch วนไปเรื่อยๆ เมื่อจักรวาลมี Big Bang ทำให้เกิดการขยายตัวขึ้นถึงจุดจุดหนึ่ง ก็จะเกิด Big Crunch ทำให้จักรวาลหดตัวเข้าหากัน จากนั้นก็จะขยายตัวอีกครั้งวนไปเรื่อยๆ ทฤษฎีที่ 5 นะครับก็คือ Big Slurp เป็นสมมติฐานที่ว่าจักรวาลนั้นกำลังอยู่ในสุญญากาศเทียม ซึ่งสุญญากาศเทียมนะครับจะพร้อมเข้าสู่สภาวะสุญญากาศแท้ตลอดเวลา สภาพเช่นนี้นะครับก็เหมือนกับน้ำถูกกักเก็บไว้บนเขื่อนเพื่อรอวันที่ปลดปล่อย และเมื่อจักรวาลนะครับเข้าสู่สุญญากาศแท้จักรวาลนั้นก็จะถือกำเนิดขึ้นใหม่ ซึ่งผมว่าทฤษฎีนี้ค่อนข้างที่จะงงๆแล้วก็น่าค้นหาเหมือนกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ผิดพลาดการใดขออภัยณที่นี้นะครับ สวัสดีครับ